นิวซีแลนด์เปิดประเทศแล้ว เริ่มต้นขอวีซ่ากันได้เลย สำหรับคลิปวิธีการขอวีซ่านิวซีแลนด์นะครับ ตอนนี้กำลังดูอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะได้ทำออกมา แต่หน้าจอนี้ก็คือเป็นการ confirm ก่อน เพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่มีให้นัดหมายสำหรับคนขอ Visitor Visa Visitor Visa คือการเรียกรวมกันทั้งคนไปเที่ยวหรือไปเยี่ยมเยียนชาวนิวซีแลนด์ก็เรียกรวมกันว่า Visitor Visa นะครับ ก็คือท่องเที่ยวเยี่ยมเยียน ใช้หมวดเดียวกัน ก่อนหน้านี้ไม่มีให้เลือก ก็คือพอเราเลือกนิวซีแลนด์ Visa Application Center Bangkok เสร็จแล้วก็หมวดต้องเป็น Visitor นะครับ ท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนนะ ไม่พูดถึงอย่างอื่น แล้วก็ก่อนหน้านี้คำนี้ไม่มีให้เลือก ไม่มีให้เลือกเลย มีแต่ไอ้พวกข้างบนนี้ นะครับฉะนั้นตอนนี้มีให้เลือกแล้ว ฉะนั้นก็นัดหมายได้เลย เหมือนกับว่าเขาจะเปิดให้กลุ่มอื่นเข้าก่อน แล้วก็เปิดให้คนทั่วไปก็คือ นั่นแหละ ตั้งแต่1สิงหาเป็นต้นไปนี่แหละ คือตอนปิดช่วงแรกๆเนี่ยโอ้ข่าวเยอะมากเลยนะจำได้นะ แต่พอหลังๆไม่ค่อยมีข่าวนะ แต่พอเปิดก็เหมือนจะ <laughs> ไม่ค่อยได้มีข่าวมากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เปิดแล้วชัวร์ๆนะครับ ตามหัวข้อนี้เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ก็คือนิวซีแลนด์เปิดพรมแดนเต็มรูปแบบแล้ว หลังจากที่ปิดเพราะว่าโควิดมานาน แต่นะมาตรการโควิดก็อีกเรื่องนึง คือเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูในข่าวนี้ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องแค่ขอวีซ่าจะเข้าไปเนี่ยก็คือได้แล้วแน่ๆตอนนี้ ก็คือนิวซีแลนด์ก็จริงๆแล้วเริ่มทดลองเปิดตั้งแต่กุมภาแล้ว แต่ว่าเปิดแค่บางกลุ่มเท่านั้น แล้วก็เฟสสุดท้ายก็จบไปแล้ว ก็คือ 31 กรกฎาคมการทดลองตอนนี้ไม่ต้องทดลองแล้วก็คือเปิดเต็มรูปแบบเลย เพราะว่า ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวอย่างเดียว เรื่องของการศึกษาอะไรก็ด้วย <laughs> ที่คนอยากไปเรียนก็ไม่ได้ไปนะครับ ก็จะต้องฟื้นฟู ตั้งแต่แรกๆที่รายงานข่าวมาเนี่ยนึกว่าเขาแข็งแกร่งมาก คือนิวซีแลนด์เที่ยวนิวซีแลนด์ด้วยกันเองอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องง้อต่างชาติ แรกๆเหมือนจะเป็นแบบนั้น แต่จริงๆแล้วก็ต้องเปิดเหมือนกัน ถือว่าช้า เพราะว่าเพื่อนบ้านที่ใกล้มากที่สุดอย่างออสเตรเลียจิงโจ้เนี่ยเขาเปิดไปตั้งแต่กุมภาแล้ว แต่วงเล็บว่ายัง เขาเรียกว่ายังมีให้ลงทะเบียนเข้าประเทศอยู่ ซึ่งนิวซีแลนด์ก็เพิ่งจะขยับนะครับแต่เราไม่รู้ว่าเขามีให้ลงทะเบียนอะไรไหม เอาพูดถึงเรื่องแค่ขอวีซ่าได้ก่อนละกัน ก็คือเขาจบเฟสสุดท้ายไปแล้ว หลังจากที่ได้เริ่มต้นมาตรการปิดประเทศเพื่อเกี่ยวกับโควิดมาตั้งแต่มีนาปี 20 ก็จบเฟสสุดท้ายไปเมื่อ 31 กรกฎาคมปี 22 2 ปีเกือบจะครึ่งเลย ฉะนั้นตอนนี้ เริ่มแล้วก็คือ ตั้งแต่วันไหนเนี่ย ก็ตั้งแต่1สิงหานั่นแหละ ก็คือ ทุกคนจากทุกประเทศสามารถ ยื่นใบสมัครได้ คือสามารถยื่นขอวีซ่าได้ แต่นะครับ เราไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน เพราะว่าประเทศอื่นที่อยู่คล้ายๆกันอย่างออสเตรเลียใช้เวลา 2-3 เดือนในการพิจารณาวีซ่า แต่อันนั้นเขาเป็นแบบบังคับขอออนไลน์อย่างเดียวแต่ของนิวซีแลนด์เนี่ยเดี๋ยวกลับมาดูอีกที เขามี2ทางเลือกนะถ้าเข้าใจไม่ผิด ก็คือไอ้ที่เราเลือกเนี่ยถ้าเราขอแบบกระดาษนะครับคือเขามีในเว็บของ VFS นี่แหละเขามีลิงก์ไปที่ทางการนิวซีแลนด์โหลดแบบฟอร์มมากรอกใส่กระดาษแล้วก็มายื่นที่ VFS อันนี้ได้ นี่คือกรอกแบบกระดาษจะต้องเลือกอย่างนี้นะครับ Visitor แล้วก็ Visa Visitor General แต่ออนไลน์เหมือนจะมีให้เลือกต่างหากเนี่ยออนไลน์ ใครขอออนไลน์ต้องเลือกอันนี้เหมือนกับว่าออนไลน์นี้เขาจะส่งเอกสารไปหมดแล้วแล้วก็จ่ายค่าวีซ่าไปแล้วด้วยฉะนั้นถ้ามา VFS อีกก็คือแค่มาส่งพาสปอร์ตเท่านั้นเอง ก็คือออนไลน์ก็ได้ออฟไลน์ก็ได้ แต่เรื่องของเรื่องคือไม่รู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหนหรือเปล่าออสเตรเลียใช้เวลา 2-3 เดือนแล้วก็ให้ขอออนไลน์อย่างเดียวถือว่าถ้านิวซีแลนด์ถ้ายื่นแบบกระดาษแล้วไม่ได้นานมากเหมือนออสเตรเลียเนี่ยนะถือว่าเปิดทีหลังแต่ล้ำกว่านะ <laughs> เพราะออสเตรเลียปัจจุบันยังช้าอยู่เขาก็บอกว่าเขาค่อยๆเปิดแบบระมัดระวัง ก็คือต้องระมัดระวังความปลอดภัยทุกอย่างโอเคตอนแรกอ่ะนิวซีแลนด์เนี่ยตีคู่มากับหลายประเทศมากอย่างออสเตรเลียตอนนั้นก็พอๆกันใช่ไหมแต่ออสเตรเลียมาเลิกก่อนแล้วก็ที่เหลือมีอะไรอ่ะญี่ปุ่นจีนแต่ปัจจุบันญี่ปุ่นจีนยังปิดสนิทให้เข้าญี่ปุ่นให้เข้าแต่ทัวร์ได้บ้างแต่นิวซีแลนด์คือมาทีหลังก็อาจจะมี ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มีแนวคิดที่ต่างกันก็เลยกลายเป็นว่านิวซีแลนด์เปิดหมดแล้วตอนนี้นะครับ ก็ให้เหตุผลอีกอย่างหนึ่งว่าก็ส่วนที่เหลือในโลกเนี่ยเขาไอ้นี่ประชดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าประชดเพราะอะไร ได้ เริ่มต้นจัดการที่จะอยู่ร่วมกับการแพร่ระบาดของโควิดครั้งนี้แล้วโดยที่ยังคงทำให้ผู้คนปลอดภัยด้วยคือจะเปิดเนี่ยให้เหตุผลอะไรก็ได้เหมือนตอนจะปิดแต่ทีนี้คือนายกของนิวซีแลนด์พูดประโยคนี้ตอนที่ในระหว่างการกล่าวปาฐกถาที่ China Business Summit อ๋อ in Auckland <laughs> ก็มีคำว่า China อยู่ <laughs> ป่านนี้ China ยังไม่เปิดเหมือนประชดทางอ้อมหรือเปล่า ครับนึกว่าบินไปพูดถึง China ตอนนี้ก็สามารถยื่นขอวีซ่าได้หมดเลยทั้ง Student Visa วีซ่านักเรียนก็ได้อนุญาตให้กลับไปที่นิวซีแลนด์หรือคนที่มาทางเรือ cruise หรือเรือยักษ์ ก็มาทางเรือก็ได้แต่ยังคงมีเงื่อนไขเกี่ยวกับโควิดอยู่บ้างก็คือคนที่เข้าทั้งทุกคนยังต้องเป็นคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็ยังจำเป็นที่ต้องมีการตรวจอีก2รอบหลังจากที่เดินทางเข้ามา แต่ว่าเรื่องของการกักตัว อะไรพวกนี้เนี่ยก็ถูกเอาออกไปแล้วคือไม่มีการกักตัวแต่ว่าต้องฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้นแล้วก็ต้องมีการตรวจโควิดอีก2รอบ สาเหตุของการเปิดไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็ทนไม่ไหวแล้วไงใช่ไหมเพราะว่าอุตสาหกรรม หลักอย่างหนึ่งก็คือการศึกษาด้วย มีคนไปเรียนนิวซีแลนด์กันเยอะ คนไทยเนี่ยก็ตอนก็ซบเซาลง แล้วอ้อจำได้ประเทศนี้เขามีกระทรวงโควิดด้วยนะ ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม การเปิดใหม่ครั้งนี้ก็นำมาซึ่งความหวังให้กับอุตสาหกรรม education ก็คือการศึกษานะครับ ก็นักเรียนต่างชาติเนี่ยเคยสร้างรายได้ถึง 5,000 ล้าน นิวซีแลนด์ดอลลาร์ ก็คงประมาณ เป็นแสนล้านนะ ก็เป็นประเทศที่สร้างรายได้จากการศึกษาได้มากที่สุดประเทศหนึ่ง แล้วก็ธุรกิจเรือสำราญก็ด้วยนะครับ ก็ซบเซากันไป เขาคงจะเล็งไว้อะเพราะว่าคือช่วงฤดูของนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียเนี่ยเขาจะคนละสลับกันกับซีกโลกอื่นๆนะครับ ฉะนั้นฤดูร้อนของเขาเนี่ยก็คือปลายปี ในขณะที่ปลายปีเราเป็นฤดูหนาวใช่ไหมวงเล็บที่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ว่าของเขาจะเข้าสู่ฤดูร้อนคือปลายปีต่อถึงต้นปี ฉะนั้นคงจะเล็งเรื่องนี้ไว้ เพราะว่าก็เปิดตอนนี้กว่าจะคนก็จะรีบมา ยื่นใบสมัคร แล้วก็กว่าจะพิจารณากว่าจะได้เดินทางกันไปก็พอดีเลย ครับตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ